ครับผมสวัสดีครับพ่อพ่อกับบ่าววุฒิลูกอีสานพากิน V สอง ครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งบรรยากาศ อ่าตามท้องไร่ท้องนาเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ผมก็อยู่สถานที่ป่ามันครับผม พามาเบิ่งป่ามันที่ผมปลูกไว้ครับผม เอ่อปลูกไว้ก็น่าจะได้เดือนน้อยๆแหละครับพี่น้อง ก็ฝนตกลงมาก็บรรยากาศเพิ่นก็ตกลงมาให้ ก็ชื่นฉ่ำครับพี่น้องแต่ว่าก็พอได้ไล่อยู่ พอได้ซื่นตาบานอยู่พี่น้องเอ้ย ครับตอนนี้มันก็กำลังเกิดกำลังเขียวครับเขียวเกิดได้ยอดละประมาณคืบหนึ่งครับผม แต่ว่าก็ตายก็หลายครับผมเกิดก็หลายเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าฝนเพิ่นมาช้าแน่มาอาจจะบ่ทั่วถึงกันเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ลำมันเขตบ้านเฮาตอนนี้ แถวตาจงแถวอำเภอละหานทรายนี่ แทบสิบ่มีขายครับพี่น้องลำมัน ครับผม ขายราคาใดก็สร้างครับบ่มีขายครับพี่น้องบางคนเพิ่นมีเพิ่นก็แพงไว้ปลูกของเพิ่นเพราะว่าฝนลงมาเพิ่นก็อยากปลูกเนาะครับเนาะมันตอนนี้ก็เขตภาคอีสานเฮาราคาดีมากครับพี่น้อง อ่าราคาดีมาก ครับเขตโซนของอำเภอละหานทรายเฮานี่ก็ถือว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดภูกันหลายอยู่ครับพี่น้อง ครับผมส่วนมากสิเป็นมันเป็นอ้อยเนาะนาก็มีคือกันแต่ว่าบ่ค่อยหลายทอให้มันให้อ้อยเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมส่วนมากนะครับอ่าแล้วก็สวนยางตอนนี้ก็ทยอยโลออกเฮ็ดเป็นให้อ้อยให้มันครับพี่น้อง ตอนนี้ เอฟ ซี ท่านใดอยู่บริเวณใดแถวใดมีต้นมันขายเนี่ยอิหยังเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกใต้เพจของ บ่าววุฒิลูกอีสานพากิน V สอง เด้อพี่น้องเด้อผมสิได้บอก อ่ากระจายข่าวให้เพิ่นได้รับรู้กันแล้วเขาสิได้ติดต่อไปครับผม ตอนนี้ก็บ่าววุฒิได้มาถ่ายอยู่ทุ่งนาครับผม อ่าทุ่งนาติดกับป่ามันอยู่กับไร่แหละพี่น้องจะได้ก็ฝากติดตามช่องบ่าววุฒิลูกอีสานพากิน V สอง เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สิพามารีวิวเกี่ยวกับไร่กับสวนกับภูครับพี่น้องบ่เป็นภูเขี้ยวหมากเด้อครับพี่น้อง <laughs> เป็นไร่มันครับไร่มัน ครับวางบายนั่นไปสถานที่ท่องเที่ยวอำเภอละหานทรายเฮาครับผมสระหนองปือละหานทรายครับผม แล้วก็ ไป เฮ็ดคลิปกินครับพี่น้องนี่ผมก็สิ มารีวิวเรื่องป่ามันให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อครับผมอยู่บ้านละแนะครับผมตอนนี้ พอดีมาเฮ็ดธุระก็เลยผ่านมาเลยมาเบิ่งครับผม ก็ อยู่ไสมีลำมันมีหยังก็แนะนำให้เด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมสิได้บอกพ่อแม่พี่น้องเพิ่นไปอุดหนุนไปซอยกันซื้อเนาะครับผมบาง อ่าพื้นที่ที่มี ครับบางพื้นที่ก็บ่มีเนาะครับเนาะ ตอนนี้ผมก็เว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัย ครับผมจะได้ก็ฝากช่องบ่าววุฒิลูกอีสานพากิน V สอง นำเด้อครับเด้อครับผม อ่าลำมันแถวเฮานี่บ่พอเพียงครับพี่น้องเดี๋ยวนี้ขาดตลาดขาดตลาดครับผม เพราะว่าแถวภาคอีสานเฮานี่เฮ็ดไร่เฮ็ดภูกันหลายครับพี่น้อง อาจสิมีคลิปสาระแหน่บ่สาระแหน่คลิปเล่นคลิปตลกคลิป แบบจั่งใดก็ช่างอ่าผมก็สิเฮ็ดลงให้พี่น้องได้เบิ่งซุมื้อครับผมก็จะได้ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ลูกให้หลานแหน่กดติดตามแหน่เด้อ ให้ได้แจ้งเกิดนำเขาเด้อพี่น้อง ช่องบ่าววุฒิลูกอีสานพากิน V สอง ครับพี่น้อง ทางเพจทาง TikTok ทาง YouTube ครับพี่น้อง กดแชร์กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ผมเป็นกำลังใจนะครับผม อ่าคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สู่ผู้สู่คนโชคดีขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งกันมื้ออื่นวันที่สองเดือนพฤษภาคมปีหกหกนะครับเด้อผมคิดว่าครับน่าจะมาศูนย์สองครับพี่น้องศูนย์สองสองศูนย์ครับพี่น้องบ่ได้บอกใบเลขเด้ออย่าไปซื้อหลาย อืมลองเบิงลองเบิงหาถือไปที่ว่าโอ้แม่นบ่คือบอกว่าวุฒิว่าตัวละเนาะครับผมจบไปเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ